พี่น้อง
เรากินกันสองคนนะไม่เป็นไร เรากินครอบครัว ไปทำงานลำบาก อร่อยเนาะ อืม เนื้อเปื่อยดีฮะ จำซุปก็ไม่หล่น
อืม
มืดมาอีกแล้วครับทุกท่านนี่ครับเวลาเก่าเวลาเดิมเนาะ ห้าโมงเนาะ ห้าโมงเย็นนะครับผม มืดอีกน้ำจะท่วมอีกหรือเปล่าครับวันนี้นะครับผม มืดอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม เมื่อนี้นอกจารย์สุขจะมีไก่นะครับผมนี่ ไก่บ้านเนาะ เดี๋ยวจะมาต้มต้มไก่บ้านนะครับผมวันนี้บรรยากาศกับฝน กำลังตกพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเครื่องเคียงเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม เดี๋ยวใส่หม้อหม้อของเรานะครับผม ใส่หม้อไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ครับผม รสดี รสดีของเราหมด รสดีหมดแล้ว เกลือ ครับผม ใส่เกลือ ปึ๊บ เกลือใส่ลงไปแล้วครับผม เหลือยกขาหนึ่งครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจัดสุกจะสับอีกขาหนึ่งก่อน ต้มกินร้อนๆเนาะเป็นไก่บ้านครับผมไก่บ้าน ไก่ตัวผู้ครับเนี่ยหลาย ไก่บ้าน ที่ซื้อกับ ป้าเลวันนั้นเนาะที่เกต เอามาจากปลาจีนนะครับวันนั้น ตอนแรกว่าจะลาบครับฝนมันตกพี่น้อง ฝนตก สับไว้เต็มหม้อเลยพี่น้องเนี่ย ทีเด็ดเลย ขออนุญาตปรุงหม้อกันได้พี่น้องนะ ขออนุญาตปรุงหม้อก่อนนะครับผม ต้มไปเลยนะครับผมนี่พี่น้อง ใส่ต้มไปเลย ไปเลย ส่วนไก่เนาะ ไก่ในจานสุกก็จะ เทไก่ใส่ลงไปเลยนะครับผมพี่น้อง ใส่ไก่ของเราลงไปเลย น้ำเดือดได้ที่แล้วเนาะ ใส่ไก่ลงไปอืม อืม ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย น้ำกำลังเดือดดีเนาะพี่น้อง ต้มไก่บ้านโอ้โห จัดไปครับผม เอาแบบ เปื่อยๆเลยอ่ะพี่น้อง จัดไปครับผมวันนี้เห็ดแก้วเนาะ แจ่ว มะนาวเนาะ แซ่บๆกับจานสุกเลยครับวันนี้โอ้ บรรยากาศนะครับผมฝนเทลงมาอีกแล้วครับทุกท่าน ดูพี่น้อง โอ้โห ตกแรงอีกแล้วเนี่ย โอ้โห แรงมากเลยครับทุกท่าน น้ำท่วมอีกแน่นอนเลยวันนี้ โอ้ย มีปลาเผาด้วยครับผมมีต้มไก่ด้วยวันนี้พี่น้อง จารย์สุกว่าต้มไก่เนาะผิดพลาดหน่อยแม่แพรวาชาแนลซื้อปลาเผามาอีกอ่ะไม่เป็นไรครับผมเราเหลือแล้วก็ไว้กินพรุ่งนี้เช้านะครับผมไปลงมือกันเลยครับผมแซ่บๆเลยพี่น้อง
เห็นคน
มาครับผมเมนูมื้อเย็นวันนี้เนาะ ต้มไก่บ้านเดี๋ยวขออนุญาตซดน้ำก่อนพี่น้อง
เป็นไงล่ะ
อืม สุดยอดเลย อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงเนาะ มากินข้าวมื้อเย็นกับจารย์สุขครับผม มีต้มไก่ด้วยมีปลาเผาด้วยผิดพลาดนิดนึงเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรต้มไก่เราก็ต้มตุ๋นไว้ไว้กินพรุ่งนี้เช้าก็ได้เนาะแล้วก็ตักมากินด้วยตอนแรกว่าจะกิน
เห็น เห็นฝนตกก็เลยว่า
เนาะ
ซื้อปลาเผาเอาขี้ข้านเฮ็ดกับเผาเนาะ
อืมผิดพลาดนิดหน่อย
ไปมาให้
ครับผม โอเค
ส้นกันกับพี่น้อง
ไม่เป็นไรไปลงมือเลยครับ
กินกินกิน
กินกิน
จังไดกระแสบคือเก่า
กิน โอ้ อืม นี่พี่น้อง
อืม
ปึ๊บ
อ๋อข้าวเหนียว
เดี๋ยวเลาะหนังมันออกก่อนเนาะมันจะกินง่าย แล้วเอาหนังมันออกก่อน
น้ำกระแสบ
อืม โอ้ ตอนนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
จอยเหรอ
เออหอม อ่ะ โอ้ข้าวเหนียวห่อจากบาทนะ
ห่อละห้าบาท
โอ้ ห่อละห้าบาทพี่น้อง
<laughs>
จานสุกต้องกินกับข้าวเหนียวน้ำเด้ออืมต้มไก่ อืม สวยบางเดียว
ห่อละห้าบาทหน่อยๆนี่
อืม สุดยอดนะ
มาห่อมาห่อ
มีทั้งเมี่ยงปลาเผา มีทั้งต้มไก่วันเนี่ย
ปะทะกันค่ะ
มา กินครับ มื้ออื่นเขากับทำงานแล้วเนาะ ทำงาน ใช้แรงงาน ก็ต้องกินวันหยุด นะครับผม โอ้
ห่อค่ำเลยเนาะ
ขออนุญาตจิ้มจิ้มแจ่วเลยนะพี่น้อง
พี่น้อง
เรากินกันสองคนไม่เป็นไร เรากินครอบครัว อืม อืม แซ่บคือเขา ฝนก็ตกลินลิน
เนาะ
อืม
บรรยากาศปะ เป็นตะนอน
ตกไปเลยครับเนี่ยมัน คืนเนี่ย แต่ตอนเช้าให้หยุดเนาะ ไปทำงานลำบาก
อืม
อืม แซ่บ ต้มไก่ก็อร่อย ปลาเผาก็อร่อย อืม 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 ขนมจีน เจริญอาหารดีแท้พี่น้อง ไปไหนนุกก่อน
เอาช้อน
ร้อนเหรอ
เอาช้อนมาสด
อืม อร่อยเนาะ อืม
แซ่บ ขนาดไม่ได้ใส่ผงนัวเลยนะ แม่นปะ
นั่น
ไม่ได้ใส่ผงนัว <laughs> นัวดิ
ไป
ใส่ยัง ใส่ผงนัวไม่ได้ใส่ผงรสดี กินน้ำ
จนสำลักพี่น้อง อืม เนื้อเปื่อยดีครับ น้ำซุปก็ไม่หล่น
อืม
อืม อืม อืม
มันเหมือนกันยังหรอ
ฮะ
ไก่ตีบ่
ว่าไม่ใกล้ตีแต่ใกล้จะผูก
อืม
นึกว่ามันจะหยาบมันบ่หยาบ กำลังดี
น้ำยามันหยาบเนาะ
อืม บ่หยาบกำลังดี อืม ราดน้ำจิ้มแจ่วเลย อืม จานสุกต้องข้าวเหนียวด้วยถึงจะอยู่พี่น้อง ไม่งั้นไม่อยู่ อืม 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 มามามาข้าวให้ อืม อืม เป็นเขากับบรรยากาศฝนตกลินลิน
อืม ทำเนี่ย
อืม อืม กินโหดมาก อืม
<laughs>
อืม เขาเผาดีเขาห่อให้
ตะไคร้ก็สามต้นละ
มีตะไคร้มีใบเตย มีตะไคร้มีใบเตย อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วถั่วตัด อืม รสน้ำโกโก้
แซ่บต้มไก่ก็แซ่บ มาตัดกันครับ
อืม อืม เที่ยงตับเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมเนาะสมมาพาควรแล้วนะครับผมคลิปนี้จารย์สุขกับแม่แพรวา Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้เราสองคนต้องขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ